โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ด้วยนะฮะ ก็กูเอาใหม่ดีกว่า โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมที่ต้องใช้ WiFi นะ เนี่ยมาดูคลิปผมนี่ ไม่ต้องใช้ WiFi เลย What the fuck เนี่ยโอเค ทุยหาเกมอะไรก็ได้ ที่ต้องใช้ WiFi เนี่ยโนวงโนวาสามไปเลยเนี่ย อะไรเพียบเลยเนี่ย เกมที่ต้องใช้ WiFi <coughs> กดเข้ามาติดตั้งนะไม่ต้องสนใจอะไรมากอะกดยอมรับไป แล้วมันจะ เนี่ย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขนาดใหญ่อะไรเนี่ย แอปพลิเคชันนี้มีขนาดใหญ่มากอะไรอู้ช่างมันไปเถอะ เนี่ย แล้วคุณให้มาให้ดูทุยให้มาดูตรงคำว่าดาวน์โหลดโดยใช้ WiFi นะ อืม what the fuck ทุย โอเคนะ ดาวน์โหลดโดยใช้ WiFi เท่านั้น เนี่ย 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 มันจะเป็นให้ติ๊กเนี่ย เห็นไหมเนี่ย กด กดนะฮะ ติ๊กถูก ใครที่มี WiFi ก็ติ๊กถูกไปนะฮะ ใครไม่มี WiFi ก็ เนี่ยฮะ แล้วกดคำว่าดำเนินการต่อ เท่านี้เห็นไหมขึ้นเปอร์เซ็นต์มาให้ โอเค แต่ผมยังไม่โหลด โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ